พระราชดำรัส การที่จะเล่าเรียนให้ได้ความรู้เต็มที่ และให้สำเร็จลุล่วงไปได้โดยตลอดนั้น ขึ้นอยู่ที่ความตั้งใจจริงเป็นสำคัญ ผู้มีความตั้งใจจริง กระทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ และเป็นความดี ย่อมได้รับความสำเร็จและความยกย่องเสมอ ขอให้ดูนักเรียนเก่าที่สำเร็จการศึกษาสูงๆและนักเรียนที่ได้รับรางวัลในวันนี้เป็นตัวอย่าง นักเรียนจงฝึกหัดให้มีความตั้งใจจริงเสียตั้งแต่บัดนี้ เพราะความตั้งใจจริงนี้จะช่วยกำจัดความเกียจคร้าน ความอ่อนแอ และความท้อถอยได้อย่างดียิ่ง จะปลูกฝังความขยันหมั่นเพียร และความเข้มแข็งให้เกิดเป็นนิสัย และนิสัยดีที่ปลูกฝังไว้แต่เยาว์วัยนี้ จะเป็นคุณสมบัติติดตัวต่อไปในวันข้างหน้า จะช่วยให้เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ และจะช่วยให้มีความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองต่อไปในชีวิต พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเสด็จทรงเปิดอาคารเรียน โรงเรียนวังไกลกังวล และพระราชทานรางวัลนักเรียน วันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2508
โรงเรียนบ้านหนองบอนของเรา สร้างสรรค์งานเราภาคภูมิใจ สีเขียวเหลืองรุ่งเรืองสดใส แหล่งรวมน้ำใจสถาบันพื้นฐานชีวิต
โรงเรียนบ้านหนองบอนนัยนานนท์อนุสรณ์ตระหนักถึงความสำคัญของลักษณะด้านกายภาพ โรงเรียนมีความสะอาดร่มรื่น สวยงามสงบ บรรยากาศน่าเรียนรู้ ปลอดอบายมุข เอื้อต่อการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และการพัฒนาด้านต่างๆของนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนได้ดำเนินปรับปรุงสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ อาคารประกอบ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้พร้อมสมบูรณ์มากที่สุด มีห้องเรียนห้องปฏิบัติการต่างๆ อย่างเพียงพอกับจำนวนนักเรียน ห้องประชุม โรงอาหาร ห้องน้ำ ห้องส้วมที่สะอาดเพียงพอ มุมพักผ่อนภายในโรงเรียนที่สงบร่มรื่น ปลอดภัยแก่นักเรียน บุคลากรในโรงเรียนและผู้ปกครอง โดยทุกพื้นที่ในโรงเรียนบ้านหนองบอนนัยนานนท์อนุสรณ์ ปราศจากอบายมุข ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้านคุณธรรมและจริยธรรม โรงเรียนบ้านหนองบอนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวทางวิถีพุทธ โดยได้ดำเนินการในรูปแบบกิจกรรมและโครงการต่างๆ ที่บูรณาการพุทธธรรม เพื่อพัฒนาผู้เรียนผ่านกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างชัดเจน รวมทั้งน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการใช้หลักสูตรการจัดการเรียนการสอนทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ด้านการพัฒนาบุคลากร โรงเรียนได้เห็นความสำคัญของการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของบุคลากรในโรงเรียน ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้คนได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างเป็นสุข และเป็นแบบอย่างที่ดี ดังนั้น โรงเรียนจึงสนับสนุนให้ครูบุคลากรทุกคน เข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นประจำทุกปี ทั้งในฐานะผู้เข้าร่วมอบรม และเป็นวิทยากรให้การอบรม ส่งผลให้บุคลากรในโรงเรียนเป็นแบบอย่างที่ดี ในด้านเป็นผู้มีคุณธรรมทั้งทางกาย วาจา และจิตใจ เช่น เป็นผู้มีความรับผิดชอบ ตรงต่อเวลา ขยัน ตั้งใจในการปฏิบัติงาน มีจิตใจที่ดีงาม มีความเมตตากรุณา คุณครูได้รับการคัดเลือกจากคุรุสภาให้ได้รับรางวัล 100,000 ครูดี ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2554 จนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีบุคลากรที่สอบไล่ได้นักธรรมชั้นเอก ที่เป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นแบบอย่างที่ดีในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โดยเป็นผู้ที่ปฏิบัติตนตามหลักธรรมครองตน ครองคนและครองงาน นำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหารงาน ปฏิบัติงานตามหลักอิทธิบาทสี่ ครองคนด้วยหลักธรรมพรหมวิหารสี่ และสังคหวัตถุสี่ ผู้บริหารสถานศึกษาจึงเป็นที่รักที่เคารพของครูและนักเรียน การปฏิบัติงานในโรงเรียนจึงมีประสิทธิภาพ และได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ของสมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาแห่งประเทศไทย เพื่อรับพระราชทานเข็มพระนามาภิไธยย่อ สธ.จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้านการมีส่วนร่วมกับชุมชน ในการส่งเสริมด้านคุณธรรมและจริยธรรม โรงเรียนจัดการศึกษาร่วมกับชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นคณะกรรมการหลัก ร่วมวางแผนในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ และทุกกิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินการ ต้องผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา เริ่มตั้งแต่การกำหนดวิสัยทัศน์ การทำแผนปฏิบัติการ การส่งเสริมการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม แก่นักเรียนและชุมชน ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร ร่วมกันเสียสละ ทุ่มเท อุทิศแรงกายแรงใจ เพื่อดำเนินกิจกรรมต่างๆ ด้วยความตั้งใจ พัฒนาคุณภาพนักเรียนในทุกด้าน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการคัดเลือก และได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆ เช่น โรงเรียนในฝันรุ่นที่ 1 โรงเรียนวิถีพุทธ สถานศึกษาพอเพียง รางวัล Energy Mile Award ระดับ 5 ดาว และระดับ 3 ดาว โรงเรียนรักษาศีล 5 อาคารประหยัดพลังงาน เป็นต้น จากรางวัลต่างๆ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ทุ่มเทของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรในโรงเรียน ที่จัดการศึกษาโดยยึดหลักธรรม คุณธรรม นำความรู้ ใช้คุณธรรมเป็นพื้นฐานของกระบวนการจัดการเรียนการสอน ที่เชื่อมโยงความร่วมมือกันของสถาบันครอบครัว ชุมชน สถาบันศาสนา นำหลักธรรม และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ อยู่ดีมีสุข เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ในทุกด้าน
โรงเรียนบ้านหนองบอนของเรา ฝากไว้ใจเรายังเฝ้าผูกพัน